วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนางเพลดาภารัง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมมอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้กับบุตรพ่อค้าแม่ค้าตลาดทุ่งเจริญ พร้อมการรายงานผลการดำเนินงาน โครงการยกระดับตลาดแบบองค์รวม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อ กิจกรรมตลาดออมสินรวมใจ การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนในพื้นที่ ควบคู่กับการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคการเงินและชุมชน โดยมีนายวรุณบัวขาว ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตร้อยเอ็ดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ และผลการดำเนินงานที่ผ่านมา พร้อมด้วยนายอนันต์ ภวภูตานนท์ ผู้จัดการธนาคารออมสิน สาขาร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินเข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุมศศิมชั้นสอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเทศบาลสอง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด